ตัวเลขจากวงการรถ EV แสดงว่า จนถึงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทั่วประเทศจีนมีจำนวนเสาชาร์จสำหรับรถ EV จำนวน สิบเอ็ดจุดแปดแปดสี่ ล้านแห่ง เพิ่ม สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าปี สองพันยี่สิบสาม สิบ เดือนที่ผ่านมาของปีนี้ จีนสร้างเสาชาร์จใหม่จำนวน สามจุดสองแปดแปด ล้านแห่ง เพิ่มมากขึ้น สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยการประกาศใช้นโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อการสร้างเครือข่ายบริการชาร์จไฟที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ปัจจัยอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในการชาร์จไฟ ครอบคลุมเขตชุมชน เขตบริการทางด่วน พื้นที่บริเวณข้างทางหลวง สถานที่สาธารณะและเขตชนบท ส่วนปัจจัยอีกข้อหนึ่งนั้นก็คือ ความแข็งแกร่งของกำลังผลิตในการใช้รถ EV ในจีน อีกเดือนครึ่งก็จะถึงตรุษจีนแล้ว ตัวเลขจากสมาคมอุตสาหกรรมรถยนต์จีนระบุว่า จำนวนการผลิตรถ EV ของจีนเกิน สิบ ล้านคัน นับเป็นประเทศแรกที่มียอดการผลิตรถ EV มากกว่า สิบ ล้านคันของโลก